สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขกับลุงหมายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ มีผู้คนเดินสายมากราบไหว้ปู่เหมือน เหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ เยอะพอสมควรนะคะ วันนี้นะคะก็ทยอยออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอ็ดเพิ่งมาถึงนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ทุกวันประจำที่นี่นะคะ
เอาเยอะเอาน้อยไม่ว่าอยากให้เอาเยอะๆ
นี่นะคะก็ วันนี้ได้มาเจอกับลุงหมายอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงหมายกันนะคะท่านผู้ชม
เอฟ ซีนะเซ็นไปก่อนก็ได้ เอฟ ซี
เอฟ ซี เซ็นไปก่อนดักเจริญนะเตีย
สวัสดีค่ะลุงหมาย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะโชคดีไหมคะ
โอ้ยช้ำใจยังไม่หายเลย
อ๋อช้ำใจยังไม่หายเนาะ <laughs> จ้า
เออลูกค้า เออไม่ไม่เข้าเลขไม่เข้าขอโทษด้วยงวด็นี้
ก เป็นธรรมดาค่ะลุงเนาะเพราะว่าตัวเลข
<laughs> ครับมันก็ผิดบ้างก็ทำใจเผื่อไว้แล้ว
มีเข้ามีหลุด อ๋อ <laughs> แอดเองก็ไม่โชคดีค่ะลุงจ้า
<laughs> เผื่อผิดบ้าง ครับ มีแต่ห้าเราไปโหนแปดมากเกินไปงวดที่แล้วมันไม่ได้
เนาะ งวดงวดที่แล้วแอดก็หนักห้าแปดค่ะลุงใช่
เออโหนแปดมากเกินไปเจ็ดเลยลอยไว้เจ็ดลอยไว้เลยไม่ได้
อ๋อ
เจ็ดไม่เข้าถ้า
เวลา โยนชีวิตมัน
ถ้าเจ็ดมานะสามตัวเลยห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเนี่ยนะ
โอ้ เนาะ
ครับมันเจ็ดมันไปโหนแปดเกินไปผมชอบ
แต่ว่า ค่ะ ก็เลยพลาดไปเนาะลุงเนาะจ้า
ก็เลย ก็เลยพลาดไปนิดหนึ่ง โอ้ยก็ขออภัยท่านผู้ชมอย่างยิ่งเลย
ก็ไม่เป็นไรค่ะลุงเนาะ จ้า เพราะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะ
ครับมันก็หลุดเป็นเรื่องธรรมดา
จ้าก็เพิ่งหลุดงวดนี้เองเนาะลุงเนาะ
ครับเพิ่งหลุดหลายงวดมาแล้วมันเพิ่งหลุดเนี่ยนี่แหละ
ใช่มันถูกติดต่อมาหลายงวดแล้วค่ะ
ครับ
จ้า แล้ววันนี้สูตรได้หรือยังคะลุง
ยังไม่มาเลยครับสูตรวันนี้ก็ก็รอสัก
อ๋อยังไม่ได้เลยเนาะ อ๋อ
สองสามวันถ้าถ้าได้ก็เดี๋ยวจะโทรหาละออง
อ๋อค่ะค่ะลุง
ก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
จ้าใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวหามาให้ยังยังยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิม
ก็ส่วน จ้าส่วนมากลูก
อืมผิดก็อย่าว่ากัน ครับ
ส่วนมากลูกค้าจะหาเลขไหนคะที่ดังๆคะลุง
เลข งวดนี้นะมันยังไม่ไม่ได้เกรงเลข เลขที่เขาหาเลขอะไรนะเลข
อ๋อ
เลขเก้าสี่เมื่อเมื่อเช้านี่
เก้าสี่
เขาก็หาเก้าสี่เอาไปหมดเลยมั้งนี่เก้าสี่
อ๋อ จ้ะ คุณลุงมีมีแปด
ที่ ครับผมเพิ่งเข้ามาเมื่อวันนี้เอง
มีแปดสี่ไหมคะ
แปดสี่
แอดจะซื้ออายุของคุณยายที่
เออแปดสี่มีอยู่นี่แปดสี่หกแปดสี่
เสียค่ะ
แปดสี่นี่อันนี้สามแปดสี่อันนี้ไปแล้วใบหนึ่งไปแล้วแปดสี่เหลือ
อ๋อจ้ะเดี๋ยวแอดจะลองเสี่ยงโชคดูเนาะ
เหลือสองใบเหลือสามใบ ครับ
จะเอาแปดสี่ค่ะลุงเอาตัวไหนเนาะ
อืม
เอาตัวนี้ก็ได้เอาสามใบไหมมีสามใบแปดสี่หกแปดสี่นี่สวย จะเอาให้ละอองเลย
เอาสองใบพอลุง
เอาสามใบดีกว่ามั้ง
มีกี่ใบเนาะ
สามใบ
สาม
สามบ่
เอฟ ซี ก็ช่วยซื้อไปชุดหนึ่งนี่นะของละออง
อ๋อ <laughs>
channel นะงวดนี้
นี่นะคะท่านผู้ชมที่จริงอยากได้ศูนย์แปดสี่ลุงเนาะ
เอาหกแปดสี่สวยแล้ว
อ๋อ
มันไม่มีศูนย์ไม่มีศูนย์เลยมีมีแต่สาม
ดึงครั้งนี้แล้วช่วยอุดหนุนลุงเนาะ
<laughs> ช่วยลุง
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็มาเสี่ยงโชคกับตัวเลขอายุของคุณยายที่แอดไปร่วมงานศพเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมที่
แปดสี่เลย หนึ่งใบเลย
คุณยายมาเข้าฝันนะคะ
ไม่หนึ่งใบเจ็ดสี่แล้วลุง
ที่คุณยายมาเข้าฝันแล้วก็บอกให้ลูกหลานซื้อเลขอายุของคุณยายนะคะท่าน
เออเออ
อ่าช่วย
ผู้ชม
เออก็จะเอาแล้ว
วันนี้แอดก็ได้มาแล้วสามใบนะคะท่านผู้ชมคะสิบแปดล้านค่ะ
เอาเพิ่มอีกใบหนึ่งนี่ช่วยหลานใบหนึ่งศูนย์แปดสี่
รออยู่ข้างหน้านะคะท่านผู้ชม <laughs> อ๋ออันนี้ศูนย์แปดสี่อ๋อ
นี่ตรง นี่อาจจะนี้ยัดเยียด
โอ้
อันนี้ยัดเยียดอ่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะ
อืมยัดเยียดของหวานนี่ของ
จ้ะก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ
ให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายชัดๆอีกรอบนะคะ
ไม่ไม่เอาเอามาทางนี้ก็ได้
ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตาม
มีสี่
เออเขาไม่เอา
แอดดูนะคะท่านผู้
สามศูนย์
เอาทางนี้ก็ได้เด้อ
ชมคะถ้า
นะคะ
เออ
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เพราะแอดมิวเป็นคนมาจุดแล้วก็ขอพรจากหลวง
เก็บสามใบแล้ว
ครับ
ปู่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ มิวเอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าค่อยต่อค่อยตัดต่อเอา
จ้า
ที่กระท่อมหกคูณหกนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขกับ
ก็ขอให้หลวงปู่สวงประทานโชคลาภ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจากธูปเสี่ยงทายแม่นๆนะคะ
หินหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม
ขอให้ตัวเลขธูปเสี่ยงทาย
นี่นะคะ เผื่อว่าหลวงปู่จะให้โชคกับ
ในธูปนี้เป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับเอฟ
เอฟซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม
ซี ทุกท่านนะเจ้าค่ะ
แอดจะพามาส่องดูนะคะ
เพราะว่า
ขออนุญาตนะคะหลวงปู่วันนี้ลูกหลานมา
ถ้า ตัวเลขนี้ออกมาเอฟ ซีจะได้ถูกกันทั่วหน้านะคะแล้วก็
ขอ โชคกับหลวงปู่นะคะ
จะได้ร่วมกันสร้างกระท่อม
เดี๋ยวให้เอฟซีช่วยกันส่องนะคะท่านผู้ชมคะ
รุ่นหกคูณหกให้กับหลวงปู่นะคะ ขอให้ตัวเลขธูปนี้เป็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะหลวงปู่ จะได้สร้างกระท่อมให้หลวงปู่
นี่นะคะ
ใหม่นะคะ ก็ลูกหลานจะได้มาร่วมสมทบทุนสร้าง
ใครเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชม
สร้างกระท่อมให้หลวงปู่นะคะ ขอให้หลวงปู่ประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเจ้าค่ะ
เพราะว่าเห็นหลวงปู่ก็เคยให้โชคมาแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่า
สี่สามศูนย์นะคะตัดเล่นได้มีสี่สามสามสี่
ไม่ทุกคนนะคะท่านผู้ชมถ้าใครมีบุญวาสนาก็
สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็
จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้แอดมองเห็นตัวเลขแวบๆตรงไหนเนาะ
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่า
ตรงนี้คล้ายๆจะมีตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะชี้ให้ดูนะคะ
แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ
นี่นะคะ
แอดเองก็ไม่ทราบนะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะท่านผู้ชม
ไหนตรงนี้ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนเลข
ก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่และก็มีโชคนะคะ
เหมือนเลขห้ากับหกนะคะ จะอยู่ติดกันนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel
ตรงนี้เหมือนห้าข้างล่างเหมือนหกนะคะ
ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุ
แล้วก็
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีนะคะ ขายโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าสามตัวก็น่าจะเป็น ห้าหกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ หรือว่าตรงนี้ก็เหมือนหนึ่งกับ หนึ่งกับสามนะคะ หรือไม่ หนึ่งแปดก็ออกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมโอ้ยมือจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ ถ้าไม่หนึ่งแปดก็หนึ่งสามนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่าพอดูไปดูมาก็ ข้างล่างเลขหกจะชัดนะคะหกหนึ่งนะคะ หนึ่งสามกับหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะตรงจุดนี้ก็เป็น เต็นท์ของพี่ทัศน์นะคะพี่ทัศน์ก็จะนอนเฝ้าอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่นะคะก็จะอยู่ประจำที่นี่นะคะท่านผู้ชม จะนอนตรงจุดนี้นะคะ อยู่ติดกับ อยู่ติดกับ กระท่อมรุ่นหกคูณหกของหลวงปู่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงจุดนี้นะคะ กระท่อมของหลวงปู่ก็ผุพังนะคะ ผุพังมากเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้โชคได้ลาภอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะคะเดี๋ยวแอดจะสอบถามพี่ทัศน์ให้นะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูหลังคานะคะหลังคาก็ พังแล้วนะคะท่านผู้ชม มุงด้วยหญ้าคานะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายชัดๆอีกรอบนะคะ มีสี่สามศูนย์นะคะ เพราะแอดมิวเป็นคนมาจุดแล้วก็ขอพรจากหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม ที่กระท่อมหกคูณหกนะคะ ก็ขอให้หลวงปู่สวงประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จากธูปเสี่ยงทายแม่นๆนะคะ ขอให้ตัวเลขธูปเสี่ยงทายในธูปนี้เป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าตัวเลขนี้ออกมา เอฟ ซี จะได้ถูกกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็จะได้ร่วมกันสร้างกระท่อมรุ่น หกคูณหก ให้กับหลวงปู่นะคะ ขอให้ตัวเลขธูปนี้เป็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะหลวงปู่ จะได้สร้างกระท่อมให้หลวงปู่ใหม่นะคะ ก็ลูกหลานจะได้มาร่วมสมทบทุนสร้าง สร้างกระท่อมให้หลวงปู่นะคะ ขอให้หลวงปู่ประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเจ้าค่ะ สี่สามศูนย์นะคะ ตัดเล่นได้มี สี่สามสามสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็ สามศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ แอดเองก็ไม่ทราบนะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่และก็มีโชคนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ